สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับผมตั้มช่อง Bitcoin ลงทุนบอยกันอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราวร้อนๆที่เพิ่งเกิดขึ้นในโลก Bitcoin และก็ตลาดคริปโตนะครับหลังจากที่เฟดประชุมเสร็จนั้นเนี่ยตลาดก็เหมือนจะร่วงลงนะ Bitcoin ร่วงลงนะครับตะวันออกกลางเองก็เดือดนะครับส่วน Bank of of England เองนั้นเนี่ยและ Bank of Japan เขาว่ายังไงกันบ้างนะวันนี้เราลองมาดูข้อมูลตรงนี้กันหน่อยนะครับวิดีโอนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะเอาละครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ Bitcoin เองนั้นเนี่ยร่วงแรงนะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลังจากที่ทุกคนตั้งตารอนะฟังการประชุมของฟังการประชุม FOMC ของ Fed นะครับในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะเมื่อคืนเองนั้นเนี่ยผมก็นั่งฟังช่วงประมาณตีสองตีสามบ้านเรานะครับเฟดเองยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะหลังจากนั้นเนี่ยผลก็คือ Bitcoin ร่วงลงมาแตะนะที่ระดับประมาณสัก หกหมื่นสี่พัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ ในช่วงหลังจากการแถลงของโจโรมพาเวลนะซึ่งก็เป็นประธานเฟดนะครับ เอาคอยตัวหลักๆนะก็โดนเทขายไปตามๆกันนะนะไม่ว่าจะเป็น Ethereum Solana Avalanche Cardano นะแม้แต่ เอ็กซ์ อาร์ พี เองนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทำไม Bitcoin ถึงร่วงลงแรงนะทั้งทั้งที่เฟดนั้นเนี่ยก็ส่งสัญญาณนะว่าพร้อมจะลดดอกเบี้ยในอนาคตแล้วนะครับ คำตอบก็คือความตึงเครียดนะที่กำลังปะทุขึ้นในตะวันออกกลางนะครับ ซึ่งก็มีรายงานนะจากทางนิวยอร์กไทม์นะว่าผู้นำอิหร่านนั้นเนี่ยสั่งตอบโต้อิสราเอลนะหลังจากที่ ผู้นำกองทัพติดอาวุธของฮามาสนะถูกสังหารที่กรุงเตหะรานนะของประเทศอิสราเอลนะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นั้นเนี่ยก็สร้างความกังวลอย่างมากนะว่าจะเกิดความขัดแย้งขึ้นในวงกว้างนะ ก่อนหน้านี้อิสราเอลเพิ่งประประกาศนะว่าได้สังหารผู้นำกองกำลังติดอาวุธของฮามาสอีกคนด้วยนะครับ ในการโจมตีทางอากาศที่ฉนวนกาซาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะ ความขัดแย้งที่รุนแรงนี้นั่นเนี่ยก็ยิ่งตอกย้ำความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์นะซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญนะที่นักลงทุนเองก็กังวลอยู่แล้วนะครับ และนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้ตลาดเกิดความกังวลกังวลนะในช่วงระยะเวลาเดียวกันที่เฟดเนี่ยมีการประชุมนะครับก็ทำให้ Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ส่วนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่นาทีที่ผ่านมานั้นเนี่ย Bank of England นะหรือว่าธนาคารกลางนะของทางอังกฤษเองนั้นเนี่ย ก็เพิ่งจะตัดลดดอกเบี้ยออกไปครั้งแรกนะครับในรอบสี่ปีนะ ในขณะที่เฟดยังคงดอกเบี้ยไว้นะครับทางฝั่ง ธนาคารกลางนะของอังกฤษนั้นเนี่ยก็ปรับลดดอกเบี้ยลงนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเป็นการลดดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบกว่า สี่ ปีเลยทีเดียวนะครับการการตัดสินใจครั้งนี้ของ Bank of England นั้นเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลนะต่อภาวะเศรษฐกิจของอังกฤษนะครับ แม้ว่าอัตราเงินเฟ้อจะชะลอตัว ลงบ้างแล้วก็ตามนะ ส่วน Bank of Japan นั้นเนี่ยสวนทางนะครับกับที่อื่นนะครับ ก็ มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นนะครับขึ้นเป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะจากเดิมที่ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นการขึ้นดอกเบี้ยครั้งใหญ่สุดในรอบ สิบห้า ปีนะ ของธนาคารกลางของทางญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ของ Bank of Japan นั้นเนี่ยก็เกิดจากความกังวลเรื่องค่าเงินเยนนะที่ อ่อนค่านะครับรวมถึง ภาวะเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่นะ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาเดียวกันกับที่ทางคุณลุงโจมเจอโรมพาวเวลนั้นเนี่ย ได้ออกมาแถลงนะครับเมื่อเช้ามืดของวันนี้นะครับ ส่วน Bitcoin จะไปทางไหนต่อนะลองมาดูข้อมูลกันหน่อยนะจริงๆผมลอง พอตนะครับ ราคานะของตัว Bitcoin กับในช่วงที่มีการประชุมของเฟดนะเข้าด้วยกันนะครับ ตั้งตลอดทั้งปีนะ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับแล้วสังเกตเห็นว่าการประชุมเฟดครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยราคาของตัว Bitcoin วิ่งเข้าหานะวิ่งขึ้นนะเข้าหาการประชุมเฟดนะในช่วงนั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นมา Bitcoin ก็ดูเหมือนว่าจะวิ่งขึ้นลงนะครับอยู่ใน Channel ตรงนี้นะครับ ส่วนเส้นสีเหลืองนั้นเนี่ยก็คือเส้นก็คือช่วงระยะเวลานะที่มีการประชุมของเฟดนะ สังเกตเห็นนะว่าตั้งแต่ช่วงมีประชุมนะช่วงเดือนเดือนมีนาคมวันที่ยี่สิบเดือนมีนาคมเนี่ย Bitcoin ย่อตัวนะต่ำลงมานะที่เข้าหานะช่วงที่ประชุมตรงนี้นะ จากนั้นก็วิ่งกลับขึ้นไปนะแตะนะที่เส้น trend line ข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ย่อตัวต่ำลงมานะเข้าหาช่วงการประชุมในช่วงเดือนต้นเดือนพฤษภาคมนะ จากนั้นนะวิ่งเข้าหานะครับ เส้น trend line ข้างบนนะซึ่งก็เป็นช่วงระยะเวลาเดียวกันกับที่มีการประชุมเฟดที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่สองเดือนมิถุนายนนะครับ จากนั้นก็ย่อตัวต่ำลงมานะที่เส้น trend line ตรงนี้นะ ตอนนี้เองนะเนี่ยเราเห็นนะว่าการย่อตัวของตัว Bitcoin ตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะเหมือนกับช่วงนี้เหมือนกันนะที่มีการย่อตัวตรงนี้นะครับ ต้องมาดูกันนะว่า Bitcoin จะย่อตัวต่ำลงมานะครับที่แตะเส้น trend line ตรงนี้หรือเปล่านะ ซึ่งอีเวนท์ที่สำคัญนั้นเนี่ย ก็คือการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในช่วง วันที่สิบสี่นะครับเดือนสิงหาคมนี้นะกลางเดือนนี้นะครับกลางเดือนสิงหาคมนี้นะ ต้องมาลุ้นกันนะว่า Bitcoin จะ ย่อตัวต่ำลงมารับนะช่วงที่มีการประกาศตรงนั้นหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะ กลับลงมา test นะที่ระดับประมาณช่วงนี้นะ ซึ่งก็เป็นแนวรับตรงนี้อยู่นะครับ ช่วงนี้จริงๆช่วงนี้นะเนี่ยก็เป็นช่วง ราคาของตัว Bitcoin ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่เส้นสีน้ำเงินตรงนี้พอเลยพอดีเลยนะซึ่งก็คือเส้นหนึ่งร้อย Daily Moving Average นะ ที่ระดับตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ระดับประมาณสัก หกหมื่นสี่พัน เหรียญนะต้องมาลุ้นกันว่าจะหลุดนะที่แนวรับตรงนี้หรือเปล่านะ ถ้าหลุดที่แนวรับตรงนี้ลงมาได้นะเนี่ยก็ดูแนวรับถัดไปก็น่าจะเป็น ช่วงประมาณ หกหมื่น นะ ก็คือช่วงประมาณ ตรงนี้นะประมาณสัก หกหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ แล้วก็อีกแนวรับถัดไปนั้นเนี่ยก็คงเป็นประมาณ ช่วงนี้นะ ถ้าหลุดสามแนวนี้ลงมาเรื่อยๆเนี่ยเป็นไปได้นะที่จะหลุดมาจนถึงเทรน trend line ตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องลุ้นกันนะว่าในช่วงการประชุมเฟดเดือนกันยายนที่ถึงนี้นั่นเนี่ย ที่ จากการประชุมจากการให้สัมภาษณ์ของโจมพาเวลจริงๆเขาก็ไม่ได้ ระบุชัดเจนนะว่าจะมีการลดดอกเบี้ยที่เดือนกันยายนนะครับ แต่ก็มีแนวโน้มนะที่จะลดในช่วงเดือนกันยายนนะจากตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆนะครับแล้วก็จากท่าทีของโจโรมพาเวลด้วยนะครับ แต่ว่าตัวเลขที่สำคัญที่จะต้องดูประกอบกันนั้นเนี่ยจนกว่าจะไปถึงเดือนกันยายนนะ ก็คือพรุ่งนี้จะมีการประกาศตัวเลขอัตราการว่างงานของสหรัฐอเมริกานะครับตัวเลขตรงนี้เนี่ยเจอโรมพาเวลก็เป็นห่วงนะตัวเลขตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะ และก็ ตัวเลขเงินเฟ้อด้วยนะแต่เราก็เห็นนะว่าธนาคารกลาง ต่างๆในโลกนะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือว่ายุโรปเนี่ยเริ่มนะที่จะมีการ ลดดอกเบี้ยแล้วนะดังนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าแตะตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันว่าเดือนกันยายนนะจะกลับขึ้นมานะที่ระดับเส้น trend line ตรงนี้หรือเปล่านะ ที่ trend line ตรงนี้นะเนี่ยก็คือที่เดือนกันยายนจะตัดกันอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เหรียญนะ แล้วก็ต้องลุ้นกันว่าจะสามารถทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะถ้าทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ย ก็คงจะทำจุดสูงสุดใหม่นะขึ้นไปอีกนะสำหรับตัว Bitcoin นะหรือว่าจะย่อตัวต่ำลงมานะ แล้วก็ยังมีการประชุมในอีก สามครั้งนะในปีนี้ก็คือเดือนกันยายนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนะการประชุมของเฟดนะครับ แล้วก็ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั้นเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะดูนะราคาของตัว Bitcoin นะเทียบกับทองคำด้วยนั้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะมี pattern นะคล้ายๆนะครับกับ ในช่วงปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะ กราฟเส้นสีส้มเนี่ยก็คือราคาของตัว Bitcoin นะส่วนกราฟแท่งเทียนก็คือราคาของทองคำนะในช่วงปี สองพันสิบเก้า นั้นเนี่ยซึ่งก็เป็นช่วงที่เฟดกำลังที่จะมีการ ลดดอกเบี้ยด้วยเหมือนกันนะครับ สังเกตเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยทะลุแนวต้านตรงนี้นะ Bitcoin เนี่ยก็ mark นะครับ local top ตรงนี้นะก่อนที่จะย่อตัวลงมานะครับแล้วก็ก่อนที่จะวิ่งขึ้นไป เป็น bull run รอบถัดไปนะครับ ครั้งนี้ก็คล้ายๆกันนะทองคำเองก็ ทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะ Bitcoin mark local top นะครับ ทองคำนั้นเนี่ยอาจจะวิ่งถ้าทำซ้ำนะทองคำอาจจะวิ่งต่อขึ้นไปได้อีกนะเหมือนกันในปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่ว่า Bitcoin จะย่อตัวต่ำลงมา ในช่วงหนึ่งนะก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับพรุ่งนี้เองเดี๋ยวมาดูข้อมูลนะเรื่องของตัวเลขอัตราการว่างงานนะของสหรัฐอเมริกานะเนี่ยว่าจะสูงเกินว่าจะอยู่ที่ระดับ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับหรือว่าสูงกว่าหรือต่ำกว่านะครับตลาดเองยังมองว่าจะยังอยู่ที่ระดับ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่นะถ้าสูงกว่าเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงเลยนะที่เฟดจะมีการลดดอกเบี้ย ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ โอเคนั่นคงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะครับเพื่อที่จะรับข้อมูลเพิ่มเติมนั้นเนี่ยก็สามารถกดปุ่มสมัครนะเป็นสมาชิกช่องหรือปุ่มจอยนะ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ